เส้นขนานและรูปสามเหลี่ยมตอนที่ 1สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกันในคาบเรียนคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เรามาเรียนเรื่องเส้นขนานและรูปสามเหลี่ยมตอนที่ 1 กันครับ แต่ก่อนอื่นเราไปทบทวนเนื้อหาในคาบที่แล้วกันก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่ปุ่มเพื่อทบทวนได้เลยครับ สวัสดีครับน้องๆ สำหรับเนื้อหาในบทเรียนนี้ก็เป็นการหาขนาดของมุม โดยใช้ทฤษฎีมุมภายนอกและมุมภายในครับ โดยเราจะยึดหลักทฤษฎีที่ว่า เมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง เส้นตรงคู่นั้นขนานกัน มุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัด จะมีขนาดเท่ากันครับ เพื่อนๆยังจำได้ไหมครับ ขนาดของมุมภายในทั้ง 3 มุมของรูปสามเหลี่ยมเป็นอย่างไร นั่นคือ ขนาดของมุมภายในทั้ง 3 มุมของรูปสามเหลี่ยม รวมกันเท่ากับ 180 องศา ข้อความนี้เป็นทฤษฎีบทที่สำคัญทฤษฎีบทหนึ่งทางเรขาคณิตนะครับเพื่อนๆ ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ดังนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ จากรูปกำหนดให้สามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆ ซึ่งต้องการพิสูจน์ว่ามุม CAB บวกมุม ABC บวกมุม BCA เท่ากับ 180 องศาหรือไม่ เรามาเริ่มพิสูจน์กันเลยครับ สร้างเส้นตรง MN ผ่านจุด C ให้เส้นตรง MN ขนานกับส่วนของเส้นตรง AB เนื่องจากส่วนของเส้นตรง AC เป็นเส้นตัดเส้นตรง MN และเส้นตรง AB จากทฤษฎีบทมุมแย้ง ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน และมีเส้นตัดแล้ว มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน จะได้ว่ามุม MCA เท่ากับมุม CAB และมุม NCB เท่ากับมุม ABC จากขนาดของมุมตรงจะได้ว่า มุม MCA บวกมุม BCA บวกมุม NCB เท่ากับ 180 องศา จากนั้นเราจะแทนมุม MCA ด้วยมุม CAB และแทนมุม NCB ด้วยมุม ABC จะได้ ดังนั้นจะได้ว่า มุม CAB บวกมุม ABC บวกมุม BCA เท่ากับ 180 องศาครับ มาดูตัวอย่างนี้บ้างนะครับ จงหาขนาดของมุม PQR ของรูปสามเหลี่ยม PQR ที่กำหนดให้ วิธีทำ เนื่องจากขนาดของมุมภายในทั้ง 3 มุมของรูปสามเหลี่ยม รวมกันได้ 180 องศา จะได้ว่ามุม PQR บวกมุม QRP บวกมุม QPR เท่ากับ 180 องศา แทนค่ามุม PQR ด้วย x แทนค่ามุม QRP ด้วย 60 องศา และแทนค่ามุม QPR ด้วย 70 องศา นำ 60 องศา บวกกับ 70 องศา เท่ากับ 130 องศา จะได้ x บวก 130 องศา เท่ากับ 180 องศา จากนั้นนำลบ 130 องศา บวกทั้งสองข้างของสมการ จะได้ x เท่ากับ 50 องศา ดังนั้นขนาดของมุม PQR เท่ากับ 50 องศาครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆ พายว่าเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะครับ ตัวอย่างต่อไปครับเพื่อนๆ จงหาขนาดของมุม MNO ของรูปสามเหลี่ยม ONM ที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ การที่เราจะหามุม MNO ได้ เราต้องหาค่าตัวแปร x ให้ได้ก่อน เราจึงสามารถหาค่าของมุม MNO ได้ครับ วิธีทำ เนื่องจากขนาดของมุมภายในทั้ง 3 มุมของรูปสามเหลี่ยม รวมกันได้ 180 องศา จะได้ว่ามุม MNO บวกมุม NOM บวกมุม OMN เท่ากับ 180 องศา แทนค่ามุม MNO ด้วย x บวก 15 องศา แทนค่ามุม NOM ด้วย 8x และแทนค่ามุม OMN ด้วย 6x ลบ 60 องศา จากนั้นรวมค่าสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x จะได้เป็น 15x ลบด้วย 45 องศา เท่ากับ 180 องศา นำ 45 องศามาบวกทั้งสองข้างของสมการ ได้ 15x ลบ 45 องศา บวก 45 องศา เท่ากับ 180 องศา บวก 45 องศา จะได้ 15x เท่ากับ 225 องศา จากนั้นนำ 15 องศา มาหารทั้งสองข้างของสมการ ได้ 15x หารด้วย 15 องศา เท่ากับ 225 องศา หารด้วย 15 องศา จะได้ x เท่ากับ 15 องศา เราต้องการทราบค่าของมุม MNO ซึ่งมุม MNO เท่ากับ x บวก 15 องศา แทนค่า x ด้วย 15 องศา จะได้ว่า 15 องศา บวก 15 องศา เท่ากับ 30 องศา ดังนั้นขนาดของมุม MNO เท่ากับ 30 องศาครับ จงหาขนาดของมุมภายในแต่ละมุมของรูปสามเหลี่ยม EFG ที่กำหนดให้ วิธีทำก่อนอื่นเราต้องหามุม FEG นะครับ เนื่องจากมุม FEG บวกมุม MEF บวกมุม NEG เท่ากับ 180 องศา เพราะเป็นขนาดของมุมตรง แทนค่ามุม MEF ด้วย 69 องศา และแทนค่ามุม NEG ด้วย 59 องศา จะได้ว่า มุม FEG บวก 69 องศา บวก 59 องศา เท่ากับ 180 องศา จะได้มุม FEG บวก 128 องศา เท่ากับ 180 องศา นำลบ 128 องศา มาบวกทั้งสองข้างของสมการ จะได้มุม FEG เท่ากับ 52 องศา จากนั้นหาค่าของมุม EGF เนื่องจากมุม EGF บวกมุม KGF เท่ากับ 180 องศา เพราะเป็นขนาดของมุมตรง แทนค่ามุม KGF ด้วย 109 องศา จะได้ว่ามุม EGF บวก 109 องศา เท่ากับ 180 องศา นำลบ 109 องศา มาบวกทั้งสองข้างของสมการ จะได้มุม EGF เท่ากับ 71 องศา ต่อไปเหลือมุมสุดท้ายแล้วครับ เรามาหามุม EFG กันครับ เนื่องจากขนาดของมุมภายในทั้ง 3 มุมของรูปสามเหลี่ยม รวมกันได้ 180 องศา จะได้ว่ามุม EFG บวกมุม EGF บวกมุม FEG เท่ากับ 180 องศา แทนค่ามุม EGF ด้วย 71 องศา และแทนค่ามุม FEG ด้วย 52 องศา จะได้มุม EFG บวก 123 องศา เท่ากับ 180 องศา จากนั้นนำลบ 123 องศา บวกทั้งสองข้างของสมการ จะได้มุม EFG เท่ากับ 57 องศา ดังนั้นขนาดของมุม EGF เท่ากับ 71 องศา ขนาดของมุม FEG เท่ากับ 52 องศา ขนาดของมุม EFG เท่ากับ 57 องศาครับ หลังจากที่เราดูตัวอย่างเสร็จแล้ว ต่อไปก็ถึงเวลาสรุปจากพี่อพอลโลแล้วล่ะครับ ไปดูกันเลย สวัสดีครับน้องๆ เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่า เนื้อหาที่เราเรียนกันไปในวันนี้มีอะไรบ้าง วันนี้เราเรียนเรื่องรูปสามเหลี่ยมกัน ซึ่งกล่าวไว้ว่า ขนาดของมุมภายในทั้ง3มุมของรูปสามเหลี่ยม เมื่อรวมกันแล้ว จะมีขนาดมุมเท่ากับ 180 องศา จากทฤษฎีบทข้างต้น สามารถนำมาใช้พิสูจน์ทฤษฎีบทเกี่ยวกับขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมได้ครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เพื่อนๆ ต้องไปทำแบบฝึกหัดกันแล้วล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยครับ จงเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ สำหรับการหามุมภายในของรูปสามเหลี่ยม แต่ตอนนี้พายต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คาบเรียนหน้า สวัสดีครับ